วันนี้จะจัด1ใน4เม็ดนี้นะครับผมในอันนี้เป็นหยกสไลด์นะจ๊ะเดี๋ยววันนี้จัดเม็ดนี้ให้ครับผมนี่เม็ดนี้อยู่ประมาณ 8.8 กะรัตกว่านะ สีอากาศธรรมชาตินะครับ ประมาณนี้นะครับผมว้าวสวยงามจ้า โอ้โหเป็นไง เก๋ๆไหม เก๋ๆไหมดูแดดกันชัดๆไปเลยจ้า นี่เป็นไง โอ้โห ตายตายตายเม็ดนี้ตายแล้วมาดูจัดไปจ้าอันนี้อาจารย์สมชายครับผม อาจารย์กำลัง โกนแบบประณีตนะครับผมเราจะใช้ที่โกนแบบมอเตอร์ไม่ได้นะต้องใช้มือนะครับผม อันนี้ ปื๊ดละเท่าไหร่ ปื๊ดละพัน กำลังนั่ง คิดกับอาจารย์อยู่นะครับผมว่าจะเอายังไงดี
ต้องปรับตรงนี้นะตรงนี้
ไม่รู้ว่าจะเอาตรงนี้เข้าหรือตรงนี้ลง
เอาเข้า ตรงนี้ลงตรงนี้เข้า
เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ balance กันนะครับผมยังไม่ balance นะจ๊ะ ติดไม้ทวนแล้วนะครับผมติดไม้ทวน ตอนนี้ปรับก้นนะครับผมตั้งก้นนะก้นนี่สำคัญนะครับผม ถ้าเผื่อก้นตั้ง
เอียงไม่ได้
เอียงนี่ เบี้ยวหมดเลยนะครับผม
ไปเลย
นี้ออกจากมือนะครับผมขัดกระดาษทรายนะทุกงานนะครับงานทุกชิ้นนะที่ทำหยกราคาสูงๆนะครับจะ ทำกับ
มืออย่างเดียว
มือ ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับเครื่องมือไฟฟ้าเราจะไม่ใช้นะเตรียมลงขัดเงาหน้าแล้วนะจ้า โมหรือจ่าเดี๋ยวรู้จ้าขัดเงาจ้า ต้องใช้
ใช่
ประสบการณ์นะครับผมแบบนี้นะงานมือนะครับผมต้องใช้ประสบการณ์
อันมือ
นะครับผมไม่ใช่ แบบงานโหลไม่ใช่งานชิ้นต่อชิ้นนะครับผม นะเม็ดเป็นแสนเป็นล้านนี่คนนี้เลยนะครับผมนะช่างสมชายจ้า
ใช้แรงงาน
ว้าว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  สวยงามจ้านี่ทรงอย่างนี้นะครับผมนี่ฟินฟินเลยทรงอย่างนี้ สะอาดมากเม็ดนี้สะอาดมาก สวยจ้า BIS ไอ้ตึกวอร์เนอร์เก่านะ <laughs> มันต้อง A หมดเลยครับผม แฟบได้แล้วจ้านี่นะมาพร้อมกับใบ cer ครับผมนี่ของ GGT นะจ้านี่ว้าวไปดูกันหน่อยสิอะไรมั่งว้าว นี่นะครับผมนี่เป็น report นะ number report เป็นขนาดน้ำหนักนะจ้านี่เม็ดนี้เลยนี่ สรุปว่าเลขที่ออกนะ 5.93 นะครับ ปัดทศนิยมนิดนึงนะครับผมนี่ Natural Jade Type A นะ ไม่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพใดๆนะครับผมไม่อาบน้ำย้อมสีนะ เป็น Jadeite Jade นะจ๊ะ แล้วก็ถ้าเป็นภาษาทั่วไปเขาก็เรียกว่าเฟยชุยนะจ๊ะ ดูด้วยเครื่องมืออะไรบ้างนะจ๊ะ ตามนี้เลยนะครับผม ก็จบกันไปครับเม็ดนี้ครับผมนะ จบกันไปจ้า นี่สวยงามนะจ๊ะ ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมนะ สินค้าดีมีคุณภาพคุณตูมตามนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆครับผม